ก็สวัสดีครับผมพบกับผมหมึกดำนะครับในช่องหมึกดำชวนชิมนะครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเมนูง่ายๆสไตล์หมึกดำนะครับผมก็เมนูที่ผมจะทำวันนี้หลายๆคนอาจจะเคยลองกินแล้วนะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่เคยลองทำกินนะครับผม ก็เมนูที่ผมจะทำวันนี้ก็คือเมนู ไข่เจียวมาม่าต้มยำกุ้งนะครับผมแต่ไม่ได้ใส่กุ้งนะฮะ <laughs> เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้ง ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะครับผม ก็สำหรับวัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับก็จะมีหนึ่งเลยไข่ไก่นะฮะ ไข่ อันนี้ผมใช้สองฟองนะครับผมจะใส่สามก็ได้นะครับผมแล้วก็ มาม่านะครับวันนี้ผมใช้เป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะครับแต่ว่าใครจะใส่เป็นมาม่ารสชาติอื่นก็ได้นะครับใส่ได้เหมือนกันหมดเลยมาม่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปลวกก่อนนะครับก็คือไปลวกน้ำร้อนให้เส้นมันนุ่มกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแล้วก็ไปทอดกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราตอกไข่สองใบนะครับผม ลงไป ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ ผง มาม่าลงไปเลยนะครับ ใส่หมดเลย หลังจากนั้นเราก็ ตี ส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็ตีไปได้สักพักนะครับก็ ใส่เส้นมาม่าที่เราลวกไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ยีๆหน่อย คนๆหน่อยนะครับ ก็ได้อย่างนี้แล้วเราก็ไปเตรียมทอดกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับวันนี้ผมจะใส่น้ำมันเยอะนิดนึง ก็เดี๋ยวเราลองเทสดูก่อน โอเคครับผม ก็พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะฮะ เราก็เกลี่ยๆหน่อยครับ ให้มันเป็น แพรๆไปเลย เดี๋ยวเราก็แซะหน่อยนะครับกันติดกระทะ แต่ไม่ติดอยู่แล้วครับเพราะว่ากระทะเป็นกระทะเชฟร่อนครับมันร่อนไปหมดแล้ว ก็พอทอดไปสักพักนะครับเราคิดว่าด้านล่างสุกแล้วเราก็กลับไข่เลย โอ้โห อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ได้ไหม้นะครับผมเป็นสีฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราพลิกดูอีกทีนะครับ อ่า ก็ ถ้าใครชอบอ่าไหม้หน่อยก็ ต่ออีกหน่อยได้ครับแต่สำหรับผมเอาแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวสะเด็ดน้ำมันหน่อยนึง แล้วก็สะเด็ดน้ำมันหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็ ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วครับผมไข่เจียวมาม่า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะกันเลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับไข่เจียวมาม่าของเรานะครับผมดูหน้าดูตากันก่อนเลยนะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผมที่ สามารถนำมาประยุกต์ได้นะครับเพราะว่า กินไข่ทุกวันเนี่ยอาจจะเบื่อจำเจได้นะครับก็ลองมาประยุกต์ทำหลายๆอย่างได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองชิมกันเลยนะฮะ โอ้กรอบดีนะเนี่ย ผมจะชิมแบบ เปล่าๆกันเลยดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะ อืม เออมันก็ ก็อร่อยดีฮะ แปลกๆดีคือไม่แปลกนะครับคือมันได้แบบ ได้ความกรอบของมาม่าด้วยแล้วก็ ความมันของไข่ด้วย เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองกินกับ ซอสพริกหน่อย แล้วก็ ข้าวหน่อย มา อืม ปล่อยข้ามดีกว่า อร่อยเลยครับก็คือแบบ คือไม่ถ้าใครอยากได้รสจัดจ้านหน่อยก็ ปรุงเพิ่มได้นะครับแต่ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ อืม ผมว่า เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ ใช้ได้เลยรสชาติดีครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมขอตัวไป จัดการเจ้าจานนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ผมเนี่ยช่วงเนี้ย ผมจะทำเมนูไข่เนี่ยเป็นไข่แต่ละอย่างเนี่ย ลงเกือบหลายๆคลิปหน่อยนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะฮะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามหมึกดำชวนชิมด้วยนะครับผมก็ ผมเมนูหน้าผมจะมีเมนูอะไรนะครับหรือผมจะพาไปเที่ยวไหนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันหยุดเนี่ย ถ้าฝนมันไม่ตกหรืออะไรเนี่ยผมสัญญาว่าผมจะพาไป เที่ยวอยุธยานะครับอาจจะทำคลิป หรืออาจจะไลฟ์สด ไลฟ์สดพาเที่ยวแบบพาทัวร์เลยนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมติดตามและรับชมกันนะครับผมยังไงวันนี้หมึกดำขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ กินต่อดีกว่า เทคหรือยังเนี่ย <laughs>